สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท homerun entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
ศึกแว้นสถานฟ้า
ศึกแว้นสถานฟ้า
เล็กๆเข้าตามมา อย่าเล่นกันสิ เรื่องอะไรแล้ว
วัน
ตามมาตามมา
วัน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 
ตามจับไม่ทันเลย เร็วเข้าเร็วเข้า อย่าชักช้า
วัน ฮะ
ไม่ไปไหนลองไปแถวนี้แหละเร็วเข้าเร็วเข้า
ฮะ ฮะ วันวันวัน
ตามมาสิ เร็วเข้า เร็ว
ฮะ
ลาแล่ลาแล่
วัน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 นี่แน่ ฮ่าฮ่า
มะอึก
สะใจจักจริงๆง่าย
มะอึกเป็นอะไรมากไหมอ่ะพี่แจงนิสัยแย่มากชอบแกล้งมะอึกอยู่เรื่อยเลยใช่
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า วัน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 
ไม่เป็นไรหรอกขอรับ ไม่เจ็บ ทนได้ขอรับ ลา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 
ลันลาลันลันลา
เฮ้ย อะไรแวบแวบ
วัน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 
น่ากินจังเลยอ่ะ
ขอกินแล้วกันนะ
โอ้ยหายไปไหน
วัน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  หลักฐานคาปาก เออเอออยากกินเด็กอยากกินเด็ก
ไม่ไหวแล้วนะขอรับ เป็นอะไรเหรอมะอึก
ฮะ เฮ้ยเจอ
แกล้งมะอึกอยู่ได้ไม่มีอะไรทำหรอกขอรับ
ฮะ
อืมโถ่เอ้ยอะไรรักดอกจึงหยอกเล่นแกล้งนิดๆหน่อยๆถ้าเป็นมีอารมณ์
มันเกินไปแล้วนะขอรับคราวนี้มะอึกไม่ยอมแล้วพี่แจ๊คจะขอโทษมะอึกเดี๋ยวนี้นะขอรับ
ฮะอะไรนะจะให้ขอโทษเหรอฝันไปเหอะคนอย่างแจ็คไม่เคยขอโทษใครให้เสียศักดิ์ศรีหรอกแช่
มะอึกก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ถ้าไม่ขอโทษแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่ขอรับ
เอ้ย
เหรอ
ไม่เอานะมะอึกใจเย็นๆนะ
งั้น เออเอาอย่างนี้ป่ะเรามาแข่งขี่จักรยานกันถ้ามะอึกชนะแจ็คจะยอมเป็นลูกน้องมะอึกหนึ่งอาทิตย์
ฮะ
แต่ถ้ามะอึกแพ้มะอึกต้องยอมให้แจ็คตัดผมจุกอาป้าอาป้าอาเป้า
อย่านะมะอึกแข่งไปก็มีแต่จะแพ้
อาป้าอาป้าอา
น่ะ
นั่นสิมะอึกยังขี่จักรยานไม่เป็นเลยนี่นา
เป้า อาป้าอาป้าอาเป้า
ตกลงขอรับ มะอึกรับคำท้า
ดีมาก <laughs> งั้นอีกสองวันเจอกันที่ลานแข่งไปแล้วนะโชว์ด้วยการยกล้อแว้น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 โอ้ยว้าวโอ้ยโอ้ยเออโทษทีโทษทีผิดท่าไปหน่อย
สมน้ำหน้า
<laughs> โอ้ยเก็บซากแล้วไปต่อแว้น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 
มีเวลาไม่มากหมวยใหญ่กับหมวยเล็กต้องสอนมะอึกให้ขี่เจ้าม้าสองล้อนี้ให้เป็นนะขอรับ ไหนล่ะขอรับม้าสองล้อที่หมวยใหญ่บอกว่าจะให้มะอึกยืมไปแข่งนะ โอ้โหสีหวาน
นี่ไง
หวานแหววจริงๆเฮ้ยสุดยอด
จักรยานคันนี้พวกเรารักมันมากนะมะอึกต้องรับปากก่อนว่าจะไม่ทำให้มันพัง
ได้ขอรับมะอึกสัญญาเอาล่ะพวกเราสองคนคิดแผนที่จะเอาชนะแจ็คให้กับมะอึกได้แล้วล่ะ แผนอะไรเหรอขอรับ แผนบันไดสามขั้นขั้นที่หนึ่งมะอึกต้องหัดขี่จักรยานให้เป็นก่อน โอ๊ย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 
ระวังนะระวัง
ขอรับ
เออเออทรงตัวดีๆระวังนะ
เกือบแล้วขอรับเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาละขอรับเข็นเร็วๆเลยขอรับ
ฮะเอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเลยเหรอ
ระวังนะมะอึก ทรงตัวดีๆ โอ้ยโล่งอกนึกว่าจะล้มซะแล้วสิเป็นอะไรหรือเปล่าจักรยานของเรา มะอึกต้องค่อยๆขี่หัดทรงตัวให้ได้ก่อนนะ
ใช่ ปล่อยมือเลยขอรับปล่อยนานแล้ว
ปล่อยนานแล้ว อย่างนั้นแหละมะอึกอย่างนั้นแหละดีมากดีมาก
ดีมากมาอึกดีมากอย่างนั้นแหละ
แผนบันไดสามขั้นขั้นที่สองหาเกจิมาสอนเทคนิคการขี่
ได้
ฮะ อะไรนะ จะให้พี่สอนเทคนิคการขี่จักรยานเหรอ เหรอ เอาจริงนะ
ค่ะ ยังไงคะ
อืม เอาละ พี่จะบอกเคล็ดลับอะไรให้ก็แล้วกันนะ
ขอรับ
คือมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้
แผนบันไดสามขั้น ขั้นสุดท้าย
แบบนี้นะ
ติดเขี้ยวเล็บให้กับจักรยาน
เข้าใจไหม
<laughs> อืมอาหมวยเอ๋ยของที่สั่งไว้ได้แล้ว นี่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  ประกอบก่อน
แม่เจ้าหมวย
ฮ่าเรียบร้อยอืมเป็นไง แจ่มไหม <laughs> สวยเช้งวับ <laughs> Speed Turbo เร็วกว่านรก เวลาจะใช้เพียงกดปุ่มสีแดงที่แฮนด์ด้านขวาพอกดแล้วรถจะพุ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรเป็นเวลา สิบ วินาที
ขอบคุณค่ะพี่โอ ขอบใจมากนะขอรับหมวยเล็กหมวยใหญ่ทำถึงขนาดเนี้ยมะอึกจะต้องชนะให้ได้เลยขอรับ
อืม
เอาใจช่วย
ในที่สุดก็มาถึงวันแข่งแล้ว
พร้อม
จริงๆใช่แล้วรางวัลใหญ่ด้วย
เอาเลยเอาเลย
พี่จ๋าเพื่อศักดิ์ศรีเราต้องสู้
แว้นแว้นแว้น
มากันเยอะกองเชียร์เอาใจเชียร์เต็มที่
มะอึกจะเอายายแป๋วแหววคันนี้มาแข่งกับเจ้าซิ่งเหรอแบบนี้แพ้ชัวร์ แน่ชัวร์ชัวร์ป้าบแน่ <laughs> เอาแล้วนะแข่งกันรอบเดียวจบเส้นชัยอยู่ด้านโน้นใครถึงก่อนชนะ ครับ ไปได้
มาแล้วมาแล้วสู้เขาสู้เขาสู้เขาสู้
เคล็ดลับของมันก็คือหลักแอโรไดนามิกพยายามเอาตัวเราแนบกับตัวถังรถให้มากที่สุดมันจะได้ไม่ต้านกับแรงลมรับรองว่าแล่นฉิวเลยล่ะ
เร็วเข้าพยายามหน่อยพยายามหน่อย
โอ้โหตามมาติดติด ซิ่ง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 โอ้ยแซงเรามันแซงเรามันแซงเราไม่ยอมหรอกเอาละพลังปั่นก๊อกสองยา
แล้วเข้าแล้วแล้วมาอึกแล้วสุดท้ายแล้วสงสัยต้องใช้อาวุธลับ
พุ่งอย่างกับจรวด
เฮ้ยทางนี้ไม่มีคนขี่อ่ะมีแต่จักรยานพังๆคนขี่หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้
เป็นอะไรมากไหมมะอึก เจ็บตรงไหนบ้างไหม
เอางงงงงงอะเด้ใช่เด้เรื่องมันเป็นอย่างงี้ยังไงเหรอ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นผู้ชนะได้แก่แจ๊คครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอะ เข้าใจเข้าใจ
เย
เก็ตละเก็ตละ
้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ชัยโย
เย่ เย่เย่
เป็นอย่างไรบ้างล่ะมะอึกการใช้ความโกรธตอบโต้ปัญหาน่ะ
ฮะ
อาตมารู้เรื่องหมดแล้ว
ฮะ
เมื่อเช้าโยมเบิร์ตเขาเล่าให้ฟังน่ะ มะอึกโกรธโยมแจ็คที่คอยแต่แกล้งมะอึก แต่กลับแก้ปัญหาด้วยการรับคำท้าในสิ่งที่ตัวเราทำไม่ได้คิดว่าต้องทำเพื่อศักดิ์ศรีจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่มันไม่ถูกต้องนะ แล้วถ้าเขาไม่ได้ท้าแข่งจักรยานแต่ท้าตีท้าต่อยเราจะชกกลับเขาอย่างนั้นเหรอ อืมสาธุ มะอึกแจ็คขอโทษนะแจ็คผิดเองแหละที่ไปท้ามะอึกไงไอ้เรื่องข้อตกลงนั่นก็ช่างมันเถอะนะอ่ะมาจับมือปรองดองสมานฉันท์กันดี
อ๋อไม่ใจ
ได้เลย
กว่า
เลยจบง่ายๆแบบนี้เหรออย่างนี้มันต้องมีนัดล้างตาแน่
ใช่นัดล้างตานัดล้างตาต้องมีนัดล้างตาเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่มะอึกยอมแล้วเหรอศักดิ์ศรีอ่ะมีปากดอย
มะอึกไม่ขอใช้ความโกรธตอบโต้ปัญหาแล้วแต่จะปรึกษาหลวงพี่ก่อนขอรับ
อ้าวหอยหลวงพี่ครับ แจ็คเคยได้ยินครูสอนเรื่องบัวใต้ตมมานานแล้วเพิ่งจะเห็นของจริงก็วันนี้แหละครับ
เออแจ็คพูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอุ้ยวัยรุ่นเซ็งไปกันเถอะพวกเรา
ไปพวกเราไปไป
เออเด็
ไปเดินสยามดีกว่า
ธรรมะไม่เข้าถึงจิตใจอะเด
ใช่
มะอึกว่าแบบนี้ไม่ใช่บัวใต้ตมธรรมดาแล้วหรอกขอรับแต่เป็นบัวใต้ตมแถมยังโดนเต่าตอดอีกด้วย
อืม อืม
แล้วใครจะรับผิดชอบจักรยานของฉันมะอึกจ้า
เฮ้ย
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ